ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองครับเพราะว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาได้มีการนำเครื่องบินทิ้งระเบิดชนิดล่องหน B-2 จำนวน 7 ลำไปประจำการในพื้นที่ ดิเอโก กราเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 26 มีนาคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า เมื่อวานนี้ 25 มีนาคม 2025 สหรัฐอเมริกาได้มีการส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดซึ่งเป็นเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ B-2 จำนวน 7 ลำ เข้าไปประจำการในพื้นที่เกาะดิเอโก กราเซีย ในพื้นที่ทะเลอินเดีย ฮานายานัฟทาลีนักข่าวทหารได้รายงานว่า เครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่น B-2 จำนวน 7 ลำ บินเข้าไปในพื้นที่ ดิเอโก กราเซีย สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปว่า อะไรจะตามมาเนื่องจากว่า นอกจากกองทัพสหรัฐอเมริกาจะส่งเครื่องบินรบ B-2 จำนวน 7 ลำเข้าไปประจำการในพื้นที่ ดิเอโก กราเซียแล้ว ยังได้ทำการส่งเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งเป็นเครื่องบินจู่โจมกองที่ 2 กองเรือที่ 2 มุ่งหน้าตรงไปยังพื้นที่ดิเอโก กราเซียด้วย สำหรับเครื่องบิน B-2 บินออกมาจากกองบินจู่โจมของสหรัฐอเมริกาที่ 509 ตามการรายงานได้ระบุว่านอกจากจะมีเครื่องบิน B-2 จำนวน 7 ลำบินเข้าไปเสริมทัพในพื้นที่ดิเอโก กราเซียแล้ว ยังมีเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง KC-135R รวมทั้งเครื่องบินลำเลียง C-17 Globemaster ยังไม่ทราบเป้าหมายของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่แน่ชัดว่าการเสริมเครื่องบินรบทิ้งระเบิดล่องหน B-2 เข้าไปประจำการในพื้นที่ดิเอโก กราเซียนั้น มีวัตถุประสงค์อะไร ตามการรายงานจากนักวิเคราะห์ได้ระบุว่ามีความเป็นไปได้2อย่างคือ เอาไปเพื่อทำการโจมตีกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน และ 2 เอาไปเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์จากกรณีที่สหรัฐอเมริกาโดยโดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้ยื่นข้อเสนอให้กับอิหร่านเป็นการขีดเส้นตายให้กับอิหร่านว่า ให้เวลาอิหร่าน 2 เดือนในการเตรียมการเข้ามาพูดคุยเจรจา ทำข้อตกลงว่าด้วยเรื่องนิวเคลียร์ ก็เป็นการวิเคราะห์กันว่าก็มีความเป็นไปได้ที่สหรัฐอเมริกาจะนำเครื่องบินรบจู่โจมทิ้งระเบิดชนิดล่องหน เข้าไปประจำการในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อเตรียมรับเหตุการณ์หรือเตรียมความพร้อมกรณีอิหร่านปฏิเสธข้อเสนอปฏิเสธการเจรจา หลังจากที่ทรัมป์ให้เวลาอิหร่าน 2 เดือน ในวันที่ 1 พฤษภาคมปี 2025 นี้ก็จะครบ 2 เดือนนับตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกาได้แจ้งไปยังอิหร่าน เพื่อให้อิหร่านเข้าสู่การเจรจาเรื่องนิวเคลียร์ แต่หลังจากที่อิหร่านได้รับจดหมายแล้วอิหร่านก็ออกมาตอบโต้ครับว่าจดหมายจากสหรัฐอเมริกานั้น เป็นเหมือนกับคำขู่ทั้งหมดดังนั้นอิหร่านจะพิจารณาแต่ละข้อความแต่ละถ้อยคำแต่ละประเด็นในจดหมายนั้น แล้วเอามาคิดบัญชีว่าอันไหนเป็นคำขู่ และอิหร่านก็มองเห็นว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกาได้ยื่นข้อเสนอและขีดเส้นตายให้กับอิหร่าน ในการเข้ามาเจรจาเรื่องนิวเคลียร์นั้น มันเป็นเหมือนกับการนำเสนอเพียงฝ่ายเดียว และที่สำคัญอิหร่านมองเห็นว่าเป็นคำขู่ เดี๋ยวแอดมินจะวนมาเรื่องอิหร่านหลังจากที่ พูดถึงประเด็นที่2ครับ ประเด็นที่2คือนักวิเคราะห์ก็คาดว่ามีความเป็นไปได้ที่สหรัฐอเมริกาได้มีการนำเครื่องบินรบ B-2 เข้าไปประจำการในดิเอโก กราเซีย เพื่อเป็นการเตรียมการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้มาโค รูบิโอรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ได้บอกว่าไม่จำเป็นที่กองทัพสหรัฐอเมริกาจะยกกำลังพลภาคพื้นดินเข้าไปในเยเมน แต่ถ้าเยเมนยังโจมตีเรือสินค้า สหรัฐอเมริกาก็จะดำเนินการโจมตีเยเมนหมายถึงกลุ่มกบฏฮูติเยเมนต่อไปจนกว่ากลุ่มกบฏฮูติเยเมนหรือกลุ่มอันซาอัลลาจะยุติการโจมตีเรือสินค้าและโจมตีเรือสหรัฐ การที่มาโค รูบิโอได้บอกว่าไม่จำเป็นที่กองทัพสหรัฐอเมริกา จะยกกำลังพลภาคพื้นดินเข้าไปในเยเมนเพื่อทำการ จัดการกับกลุ่มกบฏฮูติเยเมนที่คอยโจมตีเรือสินค้าของหลายชาติที่วิ่งผ่านพื้นที่ อ่าวเอเดนและทะเลแดง การที่บอกว่าไม่จำเป็นนี่แหละครับก็ทำให้คิดด้วยครับว่าถ้าไม่ยกกำลังพลภาคพื้นดินเข้าไปในเยเมน การที่สหรัฐอเมริกา ได้ส่งเครื่องบิน B-2 เข้าไปในพื้นที่ซานดิเอโกกราซิอา ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันครับว่าสหรัฐอเมริกาจะใช้เครื่องบินล่องหนโจมตีทิ้งระเบิดเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ซึ่งก็อาจจะมีความสอดคล้อง กับคำแถลงการของมาโก รูบิโอ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องยกกำลังพลภาคพื้นดินเข้าไปในเยเมน เมื่อไม่ยกกำลังพลเข้าไป ก็คงจะใช้ B-2 เข้าทำการโจมตี และมีรายงานด้วยว่าเป้าหมายในการโจมตีจากกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา นั่นก็คือการโจมตีเรือสายลับของอิหร่านที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ทะเลแดง เรือสายลับของอิหร่านนี่แหละที่คอยให้ข้อมูลข่าวกรองกับกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน เพื่อที่จะให้กลุ่มกบฏฮูติในเยเมน โจมตีเรือสินค้า โจมตีเรือรบของสหรัฐอเมริกา ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่เครื่องบินรบจู่โจมทิ้งระเบิดล่องหน B-2 ของสหรัฐอเมริกาจะมีเป้าหมายในการโจมตีเรือสายลับของอิหร่านด้วย สำหรับระยะทางจากเดียโกกราซิอาไปยังอันฮูไดดา ในประเทศเยเมน ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนนั้นก็ประมาณ 4,000 กิโลเมตรครับ ส่วน จากพื้นที่เดียโกกราซิอาไปยังเตหะรานประเทศอิหร่านก็ประมาณ 5,000 กิโลเมตร ตามการรายงานได้ระบุว่า ระยะทางทั้ง 4,000 กิโลเมตรและ 5,000 กิโลเมตร จากเดียโกกราซิอาไปยังเยเมนและไปยังเตหะราน ก็เป็นระยะทางที่ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ ตามการรายงานได้บอกว่าอย่างนั้นนะครับ แต่แอดมินก็คิดว่ามันก็คงจะไม่ไกลเท่าไหร่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพในด้านการบินของเครื่องบินจู่โจมทิ้งระเบิดล่องหน B-2 เวลานี้ในพื้นที่ตะวันออกกลางยังคงมีเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา ประจำการอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลาง และได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนอย่างต่อเนื่อง พื้นที่ที่มีรายงานว่า เครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาเข้าทำการโจมตีเข้าใส่ ในพื้นที่เยเมน ก็จะเป็นพื้นที่ซานาและอันฮูไดดาครับ กลับมาที่อิหร่านครับ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ส่งจดหมายไปยังอิหร่าน เพื่อให้อิหร่าน มีเวลา 2 เดือนในการเข้ามาเจรจาพูดคุยกันกับสหรัฐอเมริกาเรื่องนิวเคลียร์ นอกจากอิหร่านจะมีท่าทีในการไม่ตอบสนองแล้ว ยังมีท่าทีแสดงความคิดเห็นต่อจดหมายดังกล่าว โดยมองเห็นว่าจดหมายนั้นเป็นคำขู่จากสหรัฐอเมริกา นายอารักชีรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านก็ได้ออกมาตอบสนองต่อจดหมายดังกล่าวจากสหรัฐอเมริกาด้วยครับ ถ้าจะเรียบเรียงเหตุการณ์ก็คือสหรัฐอเมริกาส่งจดหมายไปยังอิหร่านให้เวลาอิหร่าน 2 เดือน เป็นการขีดเส้นตายว่าอิหร่านจะต้องเข้ามาเจรจาพูดคุยกับสหรัฐอเมริกาเรื่องนิวเคลียร์ของอิหร่าน หลังจากอิหร่านได้รับจดหมายแล้ว อิหร่านก็ออกมาประกาศตอบสนองครับว่าสหรัฐอเมริกานำเสนอเพียงฝ่ายเดียว และอิหร่านมองเห็นว่าจดหมายนี้เป็นคำขู่ และอิหร่านจะโต้ตอบทุกๆคำขู่ที่เขียนไว้ในจดหมาย หลังจากที่มีคำประกาศออกมาแบบนี้จากอิหร่าน หลังจากนั้นก็มีรายงานว่าเมื่อวานนี้ 25 มีนาคม 2025 สหรัฐอเมริกาก็ได้ส่งเครื่องบินรบล่องหน B-2 จำนวน 7 ลำ เข้าไปประจำการในพื้นที่ ดิเอโก กราเซีย และในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ 25 มีนาคม 2025 กองทัพอิหร่านก็ได้ออกมาเปิดเผยแสนยานุภาพคลังมิสไซล์ใต้ดินของอิหร่านครับ ก็เป็นการแสดงแสนยานุภาพ มิสไซล์ของอิหร่านหลายร้อยลูก และหลายชนิด มิสไซล์เหล่านี้อยู่ในพื้นที่คลังมิสไซล์ใต้ดินในอิหร่าน เป็นการเปิดตัวคลังมิสไซล์ใต้ดินของอิหร่านครับ ในการเปิดคลังมิสไซล์ในครั้งนี้ก็มี ผู้บัญชาการกองทัพอิหร่าน นายพลโมฮัมเหม็ดบาการี เข้าร่วมในพิธีเปิดคลังมิสไซล์ใต้ดิน และมีผู้บัญชาการกองทัพอากาศของอิหร่านนายพลอาลี ฮาจิซาดัช เข้าร่วมในพิธีเปิดคลังมิสไซล์ใต้ดินดังกล่าวด้วย เนื่องจากความกว้างใหญ่ของคลังมิสไซล์อิหร่านเรียกที่นี่ว่าเมืองมิสไซล์ รัฐบาลอิหร่านได้เปิดเผยภาพ มิสไซล์ที่มีชื่อว่าเคบาเชกัน1ซึ่งเป็นมิสไซล์ที่ มีความสามารถในการที่จะทำลายมิสไซล์ตาดของสหรัฐอเมริกาด้วย ครับก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าอิหร่านจะยอมเจรจากับสหรัฐอเมริกา เรื่องนิวเคลียร์หรือไม่ และถ้าอิหร่านปฏิเสธ ไม่ได้เข้ามาทำการเจรจากับสหรัฐอเมริกาตามเวลาที่กำหนดไว้2 เดือน สหรัฐอเมริกาจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ตอนนี้ในพื้นที่ดิเอโกกราเซียนั้นก็มีเครื่องบินรบล่องหน B-2 ของสหรัฐอเมริกามาจอดประจำการแล้วครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ